มงเอสำเนียงอ้าวสวัสดีทุกคนครับไก่เราเตยเยงนเอากลิงเชียมาม่ามาม่าเก่านะมาม่าแห้งครับมาม่าต้มยำแห้งครับจุดละซัมปะตอลูกเชนมาหัวเราเตยเยไก่ตาตากลิงเชียกับหมูจอนะใส่ลูกชิ้นมาเต็มถาดเลยนะครับแล้วก็มีผักมาหลากหลายเลยมากินด้วยกันนะครับไก่นกแลกูเชียได้พันเดอร์ไหลได้แฉก็มูมาต่อเราตอนนะตาตาสีไก่เปิดกลิงเชียกับหมูจอนุ่งนะอ๋อในหมูไซนวอร์เชียน้ำจ่ายนะมีหนังไก่ทอดด้วยนะครับลืมไปมาน้ำจ่ายเดี๋ยวน้ำจ่ายข้างในร้านไม่มีนะกรอบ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 อืมปล่อยหมดแท้กันจนลูกเชนมาว้าวกันเนมสัมปตอนะดาวตะเนี่ยปล่อยเด่นก็ได้ก็ได้เราไม่ได้แต่โอลูกจุดปล่อยก็เราตะนะแต่นี่ปล่อยไม่โดนเลยก็นั่งเราเต้มีแหนมด้วยนะครับเนี่ยแหนมเนี่ยแหนมแบร์หล่อเราตะชิมอันนี้ก่อนอืมอร่อยมากหนังไก่กรอบกล้าได้กล้ามาครับเพื่อนๆอืมเต้าหู้ครับเต้าหู้ปลาอืมบางจานอืมเข้ากันมากเป็นลูกชิ้นอินหมูนะครับอืมอร่อยอืมอร่อยนายมาแล้วครับ อืม ต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆไพเนอร์ไลค์เดอร์แชร์เนี่ยเราตั้งเกินได้นะ อืม อืม มันเป็นรสต้มยำอ่ะ มันจะออกเหมือนคล้ายๆนี้เลยครับ อืม กว่าอะไรกว่า อืม น้องน้ำเสียปอนเรานะเสียไม่น่า อันนี้จะเป็นเห็ดนะครับเห็ดเค็มปะตอนเน่าเนี่ยละ อืม ค่ะ ต้องกูชิปอนกูชิปอนกูจ่อแล้วครับปอนซื้อมาม่าเราทำแต่เปล่านะมาม่าก็เก่านะ มาม่าแห้งครับ กลารักละ อืม อืม ข้างในโซนก็เถอะ ผักกรอบมาก กว่าแล้วกว่า กว่ากว่า มาครับเพื่อนๆ อืม เนี่ยไหนขอแล้ว เชียวนะ ขออนุญาตใช้มือนะครับ อืม ขอครับ นายมันจะเล็บดึงเซมเนี่ยเสียข้อมาก็เอา เป็นคนชอบมากครับแหนมพวกแหนมพวกไส้กรอกนะ อร่อย น้ำใจหนาโซนก็ โอเคครับเพื่อนๆ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วครับ วันนี้กินไม่หมดเลยครับ เพราะว่าใส่มาเยอะมากครับ จริงๆอะมาม่าสองห่อเองนะครับ เพราะว่าเอาลูกชิ้นพวกแหนมมาเยอะเลย ก็เลยกินไม่หมดครับ แต่ก็กินไปเยอะเหมือนกันครับพอมากลายไปได้เราต้องชีพวัดเรานะนะใส่มันใหญ่นะชีพควบเสียงนะชีพคอมาได้ตามมันจุดหลักลายหลอนมาแม่ก็แบ้ไทยไปนะตามมาลูกเชนแต่ไหนมันแต่เรียนไหนมันทางในแต่ไหนมันเป็นพาวอะก็ได้ไกลแล้วตาเตียงเชียบล้านเลยก็มันนะทุกทอไปเลยแต่เจาะแต่ลังเชียบล้านเนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพายเดอร์ไลค์เดอร์แชร์นะเราเต้าแต่นำมูเชียบลันตีมังจะไม่เปิดอย่างนะเรียบกอมสอดสมอดสมอดก็ ตั้งเกินราวบ๊ายบาย